ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่283 ขบวนรายงาน
อันนี้ก็เป็นขบวนรถนำเที่ยวนะครับ
เที่ยวกำหนดเวลา 6:55 น.มีตัวโดยสารที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ชานชาลาที่ 8ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 283 รถเมล์ประจำท่าจารุเที่ยวกำหนดเวลา
สองขบวนรวมกันนะครับ ขบวนหนึ่งจะเป็นไปสายน้ำตกนะครับขบวนหนึ่งไปสวนสนประดิพัทธ์นะครับ เดี๋ยวไปแยกกันที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ
6:55 น.ขบวนรถ
สามคันแรกจะเป็นสายน้ำตกนะครับ ส่วนสามคันหลังจะเป็นสวนสนประดิพัทธ์หัวหินนะครับ เดี๋ยวพอไปถึงชุมทางหนองปลาดุกแล้วก็สองขบวนนี้ก็จะแยกออกจากกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ